สวัสดีครับวันนี้มาเล่นะครับมาเล่ปลานะครับ การตะนอมอาหารนะกล้องคนปักใต้
ยางไปยาง
ด้วยปลาจิตกับปลาจิ้มเอ
ปลาเองปลาเอง
ปลาเองนะปลาเอง เออปลาโฉนนะครับปลาโฉน อืมยางยางวันนี้ได้กินตึ้งโล ปีหน้านู่นกินได้เหรอ
เออ
เป็นยัง
เสร็จแล้วกุ้มตาทีนี้เออ
คุณก็เลยแล้วเลย
นี่
คุยกับคนปากใต้
นี่แหละคนตาย ก็ยางปลาวิธีถนอมอาหารนะครับ
ไปกินนานนาน
ไม่ใช่ยางถึงกินนานนะไม่ถึงว่าไม่ถึงว่ากินได้นาน
กินได้นาน
ไม่ใช่ยางนาน
อย่างก็ดีแล้ววันนุ่มเลยชายเลยตัว
ใช้เวลากี่ชั่วโมงนี้
อย่างจะบวงแล้ว
ห้าชั่วโมงกว่าจะเองนะ เดี๋ยวตอนเย็นก่อยมาเลยอีกที่หนึ่ง ปลามันจะ ปลามันก็จะแห้งนะครับตรงนี้มันจะแห้งแห้งเอาไปทำก็เรียกว่าอะไรทำแกงน้ำเคยอะภาษาบ้านเราภาษาภาคใต้ น้ำเคยปลาช่อนแห้ง
ต้นย่าง
เออปลาช่อนย่างอย่างนั้นนี่
ต้น
ครับ นี่นะครับกว่าจะเป็นน้ำเคยปลาช่อนย่างก็เนี่ย
เออเก่งเด็ก
เนี่ยปลาช่อนเนี้ย
เก่งเด็กละ
นั่นก็ได้เราตั้งมาแล้วที่กระบอกแล้ววัน
อืม นี่ก่อนหน้านี้เหล็กเดียวกี่ชั่วโมงนะเหล็กกัวเจ้าอยู่
มาเจ้าแรกมันขึ้นนะต้องกระบอกมันเกินเลยนะ
อ่านี่สองชั่วโมงเลยอ่ะ
ร่างกระบอกเต็มเต็มเลยไม่ได้เลยไม่ได้เลย
นี่สี่โมงเย็นนั่นเลยนะ สี่โมงห้าโมงแล้วกว่าจะเอง
เอามาใหม่อย่างนั้น
นี่ครับเอาไปกล้วยรอง ทับ เราหาอะไรมาทับเลย
ได้เลย
นี่ก็ไม้กลืนนะครับพี่น้อง ไม้กลืน ไม้ยางนี่พี่น้อง ไม้ยางปุก
ธรรมชาติ
เอาง่ายๆธรรมชาติครับไม่ต้องออกเบียร์ออกได้หมากเร่ง นี่แหละวิถีคนใต้ชนบท โมกรุงเทพก็เรามาอยู่บ้านนะมั่งตา เอ๊ ทำไรเลี้ยวกันน้ำมันลิตรเตาเตาอันแล้ว
มันไม่จอดกันแล้วนี่
เออย่ำเลยอ่ะ อืมนู่นปลาไปเอามาแล้วนู่น ไม้กืน ปลาจิ้มกับปลาจิ้นนะครับ
ไม่ไม่ไม่อ่ะ ไอ้ไอ้มันยางกับไรล่ะนะยุ
อันนั้น
แค่ปล่อยช่องตีนเจ้
อันนะ โอ้อันนู้นเดี๋ยวจะอยู่ให้เลย
อืมนี่ไม้กืนครับไม้กืนห้าในป่ายางวันนี้ ไม้กืนไม้กืน อืม
ภูมิปัญญา
อันนี้ผมปัญญาชาวบ้านนะพี่ มันเป้งเกตเป้งฮะ ไม้กืนไม่ตรงครับต้องเสื้อเบียร์นี้ ห้าวันนี้ อืม นี่ครับ เจ๊กนะครับเจ๊ก รถคุณปูครับคันนี้ รถคุณปู อืมเต็มคันเลยพี่น้อง เต็มคันเลย แต่ตาติดเลยไหมไม่รู้ อ๋ออยู่ในเกียร์ก็งอ อืม ไงอ่ะ โอ้ยนะครับ ตอนนี้กำลังซิ่งนะครับ ซิ่งนะครับ รถซิ่งในตำนานนะครับไง โอ้ได้มาเต็มคันเลยครับพี่น้อง ว่าเต็มรถเลยเออ ไม่คืนนะ นกขึ้นปลาไหมล่ะวันนั้นก็เรียกว่าปลานะครับปลาปลาคือที่ย่างปลา ที่นะปลา ที่ย่างปลาตะเกลง อืม อืม
มันไม่โรคมันทำเลย
เก็ตไปจะ ออกควัน มันเดี๋ยวว่าไม่ตินระวังระวังระวังว่าไม่ติน ร้อนร้อน
อ่าตอนนี้มันได้เลิกดูที่ไอ้ใช่
ไม่ฟื้นกินต่างโดกมั้ง
มามันได้เลิกกับมัน
อืมส่องปลานะครับ เดี๋ยวค่อยมาแล้ววันเย็นอีกตีนะครับพี่น้อง ว่ามันอีบันหรือ มันจะสุกไหม
เออมันอยู่มันโอ้ตัวใหญ่ว่าจานเลย
อ๋อ นี่นี่ลืมเล่นเล่นเล่นเนื้อนี่นี่ทุกเลวนี่ แต่ว่าเขาไม่เอาคนปันนี้เขาจะได้กินนานๆเอาไว้แห้งเลยนะครับแห้งไปเลย อืม
นี่ก็ได้แค่แค่น้ำบุบ
โอ้ดูต้น
อืมตัวนี้ก็ไม่อะส่งใจโอเคไปไม่นานหน่อย
อ๋อมันมันจังไม่ได้จังมันต้องตัวอะไรได้เป็นผืน
<laughs>
เดี๋ยวโอ้งั้นต้องเขียนต้องตัวเขียนตายก็ว่าคนเดียวเว้ยนะ ได้เขียนพวกคนเขียนตาย เอ้ย
อย่างดีก็ละ
ว่า
จ้า
อืมเดี๋ยวก่อนมาแล้ววันเย็นนะ
แปดตัวก่อน
โอ้นี่ปลาจอน ปลาจอนย่าง บ้านผีกินแกงกี้เล็กเออ น้ำแมงแป๊กๆใส่ปลาจอนย่างนี่อ่ะ อืม อะไรนู่นตัวเย้ย
ตัดเลยครับ ก็ เราก็ต้องมาต้องลงมาเราเราไปไหม ขอทุกมาก็รอ